สวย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 อยู่นะ บรรยากาศแบบดีเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมูลนะครับ เดี๋ยวเบิ่งสะพานก่อน นี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่เป็นสะพาน มันอาจจะย้อนแสงแหน่จักหน่อย มันแนมบ่เห็นดอกสะพาน เอ้ย มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟัง ว่างหั้นน่ะ ก่อนผมกำลังขี่รถมาน่ะ เฮาก็เลี้ยวขวาออกมาเนาะ เฮาสิมานี่ล่ะ เลี้ยวขวาออกมาแล้ว เฮาก็สิไปทางขวาเนาะ เฮาเลี้ยวขวาออกมา ไฟแดงเอาแบบ ไฟแดงตอนนั้นหยุดจึกอยู่กลางถนนเอาแบบเฮ็ดซื่อลืออยู่ จักสิไปทางใด ไฟแดง ก็เลยผ่าออกมาเลย ผ่าไปทั่วทีปทั่วแดนเลย ไฟแดงอะ แบบฮ้าว เดี๋ยวผมสิลองย่างไปทางสะพานก่อนนะครับ แล้วจั่งสิไปทางพุ้น อันนี้คือย่างไว้ข้างหน้านี่ก็สิเป็นสะพาน เดี๋ยวกลับกล้อง กลับกล้อง กลับกล้อง อันนี้ก็คือสะพานมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำมูล อู้ บรรยากาศดีเลยตอนแลงเนี่ย เหมาะสำหรับมาย่างเล่น มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปเล่นจั่งซี้ เดี๋ยวจะมีอีกฝั่งหนึ่งทางพุ้น เดี๋ยวผมจะลองย่างไปทางพุ้นอยู่นะครับ แต่ว่าเฮาสิมาทางนี้ก่อน อิหยังนี่ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าหยังวะ แพกลางน้ำ ขายของ แม่น ส่วนทางนี้ก็มันคือหยังบุ มันคือหยังวะ บ่รู้คือกันครับ บ่รู้คือกัน ผมก็บ่จัก นี่หม่องนี้ก็สิเป็น น่าจะเป็น ถ้าเดาบ่ผิดก็คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะ แม่นบ่ เชียบ น่าจะแม่น น่าจะแม่น นี่ อันนี้คือมาหม่องนี้นี่ก็สิเป็นสะพานแล้วนะครับ เป็นสะพานแล้ว แต่ว่าทางนี้บ่ค่อยมีหยังดอกครับ ปกติน่าจะอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวชมบรรยากาศดีกว่าครับ โอเค ทางนี้ผมก็ได้ย่างมาสุดแล้ว บ่มีหยังครับ ทางนี้บ่มีหยัง แถมย้อนแสงพร้อม เดี๋ยวผมว่าไฮไลท์มันต้องอยู่ทางพุ้นน่ะ เพราะทางพุ้นผมบ่ทันไป เดี๋ยวก็สิย่างไปเบิ่งทางพุ้นดีกว่าครับ ไปครับ ยามแลงก็สิมีเขาเจ้ามาย่างเล่น ถ่ายรูปเล่นหลาย แต่ตอนนี้ผมอาจสิมา มันมาแต่เว็นแหน่บ่จัก เพิ่งสิ 5 โมง 5 โมงบ่ทันครึ่งอยู่ ผมมาฮอดนี่ ผมมาฮอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นการถ่ายที่ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าบ่เคยพ้อคนหลายขนาดนี้มาก่อน
น้อยไหม
มื้อนี้ก็สิเป็นร้านค้าครับ รถสวนไปสวนมา ฟังวิทยุแบบชิล อิหยังนี่
เออ คนละร้าน
มีการส่องกล้องพร้อม บู๊ คนคือหลาย แต่ว่าบ่เคยมาถ่าย บ่เคยมาถ่ายหยังหลายขนาดนี้นะ ถ้าค่ำอีกจักหน่อยก็สิมีไฟ อันนี้น่าสิงามกว่านี้ครับ อันนี้โตหยังวะ พญานาคหรืออะไรนี่ งามงามงาม เป็นวัดนะ น่าจะเป็นวัดนะครับ โห คนหลายเว้ย ตื่นเต้นเด้นี่ บ่เคยมาถ่ายแบบนี้จักเทื่อ เทื่อแรกเลย ก็สิมีคนถ่ายรูป มี อันนี้เป็นวัดหรือเปล่าวะ พยาบาล มาฮอดช่วงท้ายๆ แล้วก็สิเป็นพวกร้านอาหาร แล้วก็ร้านอาหารครัวริมมูล เป็นประมาณว่าบรรยากาศแบบนั่งริมมูลน่ะ นั่งชิวๆ นั่งกินเนื้อย่าง นี่ โอ้ย เป็นตามา เป็นตามาเด้ แต่ต้องถ่ายค่ำกว่านี้อะ ตอนนี้ไฟก็เริ่มออกแล้ว ไฟกำลังแจ้งแล้ว นี่ครับบรรยากาศแบบนี้ โอ้ บรรยากาศดีแฮง พร้อมกับเพลงอ่อมๆ อันนี้ผมย่างมากะสิสุดแล้วล่ะ อุ้ย แบบเมื่อยเอา แต่มันเหลืออีกนิดนึง ก็คือมันไปฮอดหั้นก็เป็นร้านค้าเขาเจ้าแล้ว โอ้ บรรยากาศแบบดี เบิ่ง มาแนมเบิ่งพระอาทิตย์ตกอะ แบบชีวิตนี้บ่คิดหยังอะ มานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ นั่งให้ยุงเจาะ ที่ได้มาถ่ายนี่ก็ญ้อนว่าคิดหยังบ่ออกนะครับ คิดหยังบ่ออกว่าจักสิไปถ่ายไส ก็เลยได้มาถ่ายนี่ก่อน มาเบิ่งแม่น้ำมูล ผมเคยมาแล้วเทื่อหนึ่ง มาเทื่อสองนี่เกือบแม่นหลง บ่ได้เบิ่ง GPS ขี่รถมาเรื่อยๆ ฮอดเสย เกือบแม่นหลง เนี่ย บรรยากาศดี บรรยากาศดี เดี๋ยวไปเบิ่งแบบเป็นบรรยากาศดีกว่าครับ บรรยากาศปิดท้ายแล้วลากันไปด้วยบรรยากาศดีกว่าครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ